พาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ ที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมีน้ำตกอยู่แห่งหนึ่งที่เขาว่ามีน้ำสีสวยราวกับมรกตครับ และกำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มนักท่องเที่ยว หลายคนที่เข้าไปเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวเนี่ยแต่ไปถึงทั้งทีก็ขอลงเล่นน้ำสักครั้งครับ น้ำตกที่ว่านี้ชื่อว่าน้ำตกธารสวรรค์นะครับ หรือน้ำตกบ่อเบี้ย อยู่ที่ตำบลสะอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาแต่ละวันในช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากน้ำในช่วงนี้เขาบอกว่าสวยงามนะครับ คือไม่มากไม่น้อยเกินไป และถ้าเป็นบางช่วงเวลาแสงอาทิตย์ที่กระทบลงมา จะทำให้น้ำกลายเป็นสีมรกตครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มากันเป็นครอบครัวครับ ต่างขนสัมภาระอาหารการกินเข้ามาพักผ่อน และเขาบอกว่ามีสถานที่ให้กางเต็นท์ให้พักผ่อนกันด้วยนะครับที่สำคัญอากาศยังเย็นสบายตลอดทั้งวันนี่ก็เล่นน้ำท้าอากาศเย็นไปเลยนะครับ จุดนี้เขายังคงมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คุมจำนวนคนที่เข้าไปในพื้นที่ และที่สำคัญคือมีมาตรการประกาศเตือนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะบริเวณจุดเสี่ยง เพื่อให้หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำและเล่นน้ำด้วยความระมัดระวัง และจุดที่อาจจะมีน้ำลึกไหลเชี่ยว ก็ให้ผู้ปกครองนั้นดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย สำหรับน้ำตกธารสวรรค์เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามที่อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยคูนาง พื้นที่หมู่ที่หก ตำบลบ้านสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เป็นน้ำตกที่จะมีระดับลดหลั่นกันไปนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกัน ความกว้างมากกว่า สามสิบ เมตร ซึ่งความสูงในแต่ละชั้นก็จะมีความสูงที่ลดหลั่นกันไป ตั้งแต่สูงสุด หก เมตรครับ ไล่ลงมา สาม เมตร สอง เมตร แล้วก็ หนึ่ง เมตรแบบนี้ ก็จะเป็นภาพที่สวยงามคือชั้นของน้ำตกเนี่ยก็จะเรียงรายกันอยู่บริเวณใกล้ๆกันเดินหากันได้นะครับ และช่วงนี้เขาบอกว่าเนี่ยฮะน้ำสีใสราวกับมรกตนะครับ แต่ละปีก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากครับ มีโอกาสก็อย่าลืมไปที่จังหวัดพะเยานะครับ